โอเค
โอ้ ย ครับเห็นหน้าอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับเด้อ วันนี้ก็ได้รับกล่องพัสดุมาจากไสน้อเนี่ยเบื้องนู้นเนี่ย มาจากไหน
มาจาก
ผมอ่านบ่เป็นเด้อ
นี่นะคะ
เห็นแต่ว่าอะไรเนี่ยเยอรมนีบ่นี่นี่
อ่า
เยอรมนี
ค่ะจาก
ครับ อันนี้ อ๋อ 2.9 เกือบ3 กิโลนะครับเนอะ
นี่จากอันนี้เอา
ครับ อ๋อนี่เบอร์โทรน่าจะเป็นเบอร์โทรของเราเนาะ
อ่า อันนี้เป็นที่อยู่ของตัวเอง แต่เขียนว่าจาก
อ๋ออิ๋วฝรั่งเศสนะครับเด้อจากอิ๋วฝรั่งเศส
อิ๋วฝรั่งเศส จ้า
ครับเบิ่งเด้อเบิ่งเขาสิแกะเบิ่งเด้อว่า
ค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ
มันอย่างเนาะมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ อันนี้นะ เจ้าตัวก็ไม่เคยคุยกันนะครับ ไม่เคยคุยกันไม่มีอะไรไลน์ส่วนตัวอะไรไม่มีนะเดี๋ยวอิ๋วฝรั่งเศสดิเคยเข้ามาคอมเมนต์ในไลน์อย่างเดียวไอ้เคยไลฟ์เวลาไลฟ์สดนะครับเนาะ
ไม่รู้ว่า
คุณอิ๋วฝรั่งเศสนะครับคุณแม่อิ๋วฝรั่งเศส ป้าก็เป็นนี่ ของต่างประเทศหรือของแต่ว่าถ้าต่างประเทศนะถ้าของมาจากต่างประเทศนะครั้งแรกในชีวิตเลยแหละ <laughs> ได้รับ ของมาจากต่างประเทศเพราะผมเคยแต่รู้สึกว่าน้องบอลเคยส่งไปต่างประเทศอยู่หรือวะ เอ๊ะส่งอะไรไปหนังสือวะ
ส่งหนังสือธรรมะ
อ๋อหนังสือทำวัดเย็นนั่นเหรอ
ใช่ ไปให้คุณ
ค่าส่งจะบาท
สองท่าน ให้สองท่าน ให้พี่หญิงท่านหนึ่ง
เหรอ อันแน่นๆนะครับเด้อ ว้าย อะไรเอ่ย <laughs> เสื้อผ้า
อะไรทำไมต้องไว้อ่ะ อ๋อ
โอ้
มีจดหมายน้อยด้วยนะคะ
ย มีจดหมายน้อยด้วย มีจดหมายน้อยด้วยนะครับนะ อ่านนะครับ
ตัวเองต้อง <laughs>
อ่านนะครับสวัสดีจ้าบ่าวเนี่ยสวัสดีจ้าบ่าวถินและครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไร ขอให้บอกนะให้ลงใน
Facebook นะ
Facebook นะจะได้คุยกันว่าต้องการอะไร ที่จะช่วยเหลือ กับผู้ยากไร้
อ๋อ
อ๋อโอ
มี Facebook มาให้ด้วย
้ และมี Facebook มาให้ด้วยนะครับเนาะ
นั่นไงเออ
จะบินกลับเมืองไทยเดือนสิงหาคมนะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้อะไรเนาะเนี่ย ขนมของลูกเอ๋ยนี่มีขนมมาด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากเลยครับส่งขนมมาจากต่างประเทศเลย
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เพราะเดี๋ยวป้าถินขอล้างมือก่อนนะ ขอล้างมือก่อนจะจับใช่ไหม โอ้มีไอ้นี่ด้วย
มีเฟซบุ๊กให้เรียบร้อยนะคะ
เฟซบุ๊กเลยนะ อ๋อแอนแอนโอ้ยเสื้อกันหนาวปาโท สงสัยเห็นบ่าวถินหนาวเลยเห็นบ่าวถินนอนหนาวอยู่ใน
<laughs> ไม่ตัวเอง ถ้าส่งมาจากต่างประเทศอ่ะนานนะกว่าจะถึง
นะ
เป็นเดือนก็มีนะ
สงสัย เห็นบ่าวถินหนาวช่วงที่ไปนอนอ้ยู่กับหลวงตาเนาะ
โอ
โอ
ตัวใหญ่ใส่ได้เลยนะคะอันนี้
้ ตัวหนึ่งหลายตังค์แล้วนี่
ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ <laughs> ไม่เคย
<laughs>
ป้าเลยนะ โอ้ เอาขนลุกเลย ดูดิ
ขนเคงลูก
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะได้ครั้ง
ค่ะ
ขนกิ้งเบ้าถิ่นลูกเลยนะครั้งแรกในชีวิตนะครับ3ตัวนะทั้งหมดเนาะก็จะให้แบบว่าน้องบอลด้วยบ่าวถินด้วยนะครับเนาะ เป็นชุดด้วยอันนี้ก็สวยสวยมากนะครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งหลายตังค์นะครับ ไม่อยากประเมินราคานะถ้าของนอกนะ
<chuckles>
ถ้าของนอกนะไม่อยากจะพูดเลย
ไม่ตัวเองเชื่อไหมแค่ค่าส่งมานี่น่ะขนาดไปส่งแค่เอกสารยัง1,700
หนังสือ
1,300 1,700
ค่าส่งนะ
เออ
ส่งหนังสือนะ
จ้ะ
ใช่อันนี้ก็น่าจะละ
อันนี้ก็นู่นแหละ
ซื้อเสื้อได้หลายตัวหลายตัวเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ขนาดน้องบอลส่งแค่หนังสือก็ยังต้องพันกว่าบาทนะคะ1,700แล้วค่ะ
เฉพาะค่าส่งนะ แล้วนี่เสื้อผ้าเนี่ยเนาะ
อืมเพราะแล้วแต่ประเทศด้วยนะตัวเอง
โอ้ยนี่ของน้องเอ๋ยน่ารักมากเลยนี่ของน้องเอ๋ยนะ ตัวเล็กนะครับนะแต่ว่าแม่ใส่ได้เลยแหละ ผมบอกว่าใส่ได้ โอ้ยนี่ อ๋อ ของน้องบอลค่ะ <laughs> มีเขียนไว้ด้วย
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ของน้องบอลนะครับแสดงว่า2ตัวนี้ให้บ่าวถินกลัวบ่าวถินหนาวเนาะขาดความอบอุ่นนะไปอยู่ไกล
โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ถ่ายก็ดูหน้านิดนึง หยุดด้วยก่อนก็ได้
ชอบมากเลยนะคะพี่บ่าวถิน
ชอบมาก
เสื้อกันหนาวที่นี่มันแบบว่าแบบถูกใจนะหายากจริงๆนะคะ <laughs>
ไม่หรอกเงินเราไม่พอ
เออเออรู้อยู่
ครั้งแรกในชีวิต ถึงก็ขนลุกเลยนะ
<chuckles> ถูกใจพี่บ่าวถินเลยนะคะ
ถูกใจมากเลยดูสีอะไร
พี่บ่าวถินก็จะชอบประมาณนี้ค่ะตัวแบบใหญ่พอดีแบบ
เสื้อกันหนาวมันต้องตัวใหญ่นะครับโอ้
โอเคเลยค่ะ
แสดงว่าคนส่งนี่ดู
ลองไหม ลองไหม
รู้หุ่นเอ๊ะ ไม่ฉันจะได้ ฉันจะได้ฉันไม่รอ
<laughs>
ฉันจะได้ฉันเก็บไว้ก่อนเด้
โอเค
อ ว่าได้2ตัวเลยนะครับเนาะ
เออก็ตัวเองสองตัวไง
2ตัวแต่น้องบอลได้ตัวเดียวเด้อแสดงว่าคนส่งรักบ่าวถินมากนะครับ
ตัวเองผึ่งให้ดูหน่อยสิ
พิเศษ
น้องบอลก็โอ้ย
น้องบอล
อันที่จริงน้องบอลเป็นคนตัวใหญ่นะเกือบใส่ไม่ได้นะคะอันเนี้ยเดี๋ยว น้องเอ๋ยเลยอุ่นเลยนะคะอันนี้
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ แขนมันยาว
ค่ะ แต่เสื้อแบบนี้เขาจะใส่แบบรัดๆเลยนะ
ใช
สวย
่
<chuckles>
โอ้บ่าวถินได้2ตัวเลยนะครับป้าสุดยอดเลยครับ แต่ว่าสวยทั้งสองตัวเลย จับเลยจับอีก
ว้ายมื้อนี้มีผู้บ่าวมาเนาะ
ว้าวมาก
<laughs> มาก็เดี๋ยวจะไปอีกแล้ว
เอา
เพื่อนๆโทรตามแล้ว
นี่อย่างอุ่นเลย
อุ่นเลยนะแบบนี้
เจ้าไปตลาดมาเนี่ย
จ้า
ชอบมากเลยครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ คุณอิมฝรั่งเศสนะขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ